อ๋อมันคืออันนี้เองเหรอ
เรายังไม่ได้แบ่งหน้าที่อะไรที่มันชัดเจนเลยนะ ไปไปขึ้นรถค่ะ ขึ้นค่ะ
เราฟังภาษาไปด้วย และเสียงขวัญทุกอย่าง
อ่ะแล้วอันนี้คือเขาเอาไว้ทำอะไรเหรอคะ
เหมือนกันร้อน
ระดับหนึ่ง
ก็ lung clear นะครับ heart normal เนาะ เอส หนึ่ง เอส สอง S เดี๋ยวตรวจไอ้ shifting
คือก็พูดเขาเรียนไป
ไปด่าคนนี้บ้างไปด่าคนนั้นบ้าง
เป็นโรคเบาหวานที่ ควบคุมไม่ได้แล้วลูกเขยคอยจัดยาให้ที่บ้าน กินยาไม่ค่อยตรง ยังไม่ตรงเท่าไหร่แล้วก็ทีมสหวิชาชีพเข้ามาดูแลช่วย
บีบครั้งสุดท้ายเนาะก่อนที่เราจะไปเจอกับคนไข้ สอนสุขศึกษาเนาะจะเป็นน้องปีหนึ่งสามารถทำได้ไหม
น้องอยู่แค่ปีหนึ่งเองอยู่นะ ให้น้องช่วยพี่ดีกว่าไหม เพราะว่าพวกเราอยู่ปีสองอะนะก็ผ่านการที่เคยทำมาบ้างแล้วอะ
หนูคิดว่าหนูก็ไม่ได้เป็นตัวถ่วงนะคะ เหมือนหนูรับฟังกระบวนการคิดของพี่ๆ แล้วหนูก็คิดตาม แล้วก็ในส่วนที่หนูช่วยได้ก็อาจจะเป็นการอำนวยความสะดวกหรือว่าการช่วยเก็บภาพค่ะ
รู้มากกว่าก็จะถ่ายทอดได้ดีกว่าเนาะงั้นเป็นปีสองก็ได้ค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะนี่ก็มั่นใจพอสมควรว่าเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำ
แต่เราเอาไปประเมิน
มาที่นี่ใช่ไหมคะ หนูรู้สึกว่าหนูลงเป็นคนตามดูแล้วก็คอยดูน้องๆ มีอะไรที่หนูรู้สึกว่า หนูรู้เยอะกว่าน้องๆ หนูก็จะให้คำปรึกษาค่ะ
อยู่สีดำค่ะอาจารย์
เช้าก็เหมือนว่ามีการงงๆกันนิดหน่อยแข่งกันว่าพูดแบบนี้พูดแบบนี้นะพอสุดท้ายมาก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่ดีค่ะ
มะเขือเทศ มันนี่น่าจะเยอะ เนาะกินหัวปีกันไหม
ลืม
ต้องเรียนรู้การทำงานเป็นทีมการเป็นผู้ตามที่ดีของพี่ๆค่ะ
เอาก็ได้เอาก็ได้เดี๋ยวลบ background ออกตอน
ก็คนไข้ค่อนข้างมีโรคประจำตัวที่ complex นะครับ ผมก็ต้องการรักษาแบบ holistic health ที่มีองค์รวมกายจิตสังคมเข้ามาช่วยเหลือ
ไม่เท่ากันใช่ไหมบางอันก็มีสีฟ้า บางอันก็ไม่มีนี่ บางอันเหลือเม็ดเดียว บางอันมีห้าเม็ด บางอันมีสี่เม็ด นี่แหละคือปัญหาที่พี่ไปพบมาว่าคนไข้เนี่ย อาจจะมีการลืมกินยาได้ยาไม่ครบ มันอาจจะส่งผลต่อโรคปัจจุบันให้คนไข้เป็นอยู่
เป็นยาตอนเย็น
อ๋อเป็นยาตอนเย็นแต่มันได้ครบไหมเออแล้วเรารู้ไหมว่าตอนเย็นคนไข้ต้องกินยาตัวไหนบ้าง อ่าเราก็อาจจะรู้แต่ว่ารู้ไม่ครบทุกตัวถูกปะอ่าแต่
ปัญหาหลักของเคสนี้นะครับเกิดจากว่าญาติปรับยาให้ผู้ป่วย โดยที่ไม่ได้มีการปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ทำให้ผู้ป่วยได้รับยาเกินบ้าง ขาดบ้าง ซึ่งอาจเป็นอันตราย ซึ่งนวัตกรรมชิ้นนี้จะเป็นการส่งเสริมและทำให้ผู้ป่วย ได้รับยาถูกคน ถูกขนาดและถูกเวลา
ทำมาเนี่ยมันคือกระเป๋าเนาะ กระเป๋าอันนี้จริง ๆ แล้วเป็นกระเป๋าที่ช่วยให้คนไข้ได้กินยาครบขึ้น มีช่องข้างบนเจ็ดช่อง ช่องข้างล่างหนึ่งช่อง อธิบายช่องข้างบนก่อน ช่องข้างบน จะมีซองสามซอง ยาเช้าก็ให้เราใส่ซองนี้ ยากลางวันก็ให้ใส่ซองนี้ ยาเย็นก็ให้ใส่ซองนี้ คือหนึ่งวันจะมีสามมื้อเนาะ เวลาเราจัดเราก็มาจัดอาทิตย์ละครั้ง ใส่ไปเลยทุกช่องสามมื้อวันที่หนึ่งสามมื้อวันที่สองสามมื้อวันที่สามไล่ไปจนถึงวันที่เจ็ด อันนี้คือยาเช้าเห็นไหมจะเป็นสีส้ม นะ ได้ทั้งหมดหกตัว นี่ถูกเนาะ ถูกต้องนะ ที่แนะนำให้เอาอันเนี้ยแขวนไว้ในบ้าน ปกติแดดส่องถึงไหมตรงเนี้ย ไม่ถึงใช่ไหมคลื่นไส้หน้ามืดเวียนหัวอาเจียนไหมใจสั่นนอนไม่หลับไหมไม่มีให้กินยาได้ ถ้ามีเนาะให้พี่แดนมาช่วยดูแลนะบอไปถามยาเช้า โอเค เก่งมากแต่ถ้ามีอาการผมจะให้น้องวอหาพี่แดน เป็นช่วงเช้ากับเย็นเนาะแต่ผมก็ไม่รู้เวลาเหมือนกันว่าเขากินเช้ากี่โมงเย็นกี่โมงรบกวนพี่แดนทีแล้วก็
อยู่บนดอยนะครับ แล้วก็ เดินทางลำบากครับ ด้านการสื่อสารครับ ภาษาครับ เรามีกำแพงภาษาที่หนามาก เราต้องใช้ล่ามในการแปล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสื่อสารได้โดยที่เราเข้าใจและเขาเข้าใจ วัฒนธรรมความเชื่อที่แตกต่างกัน เราก็ต้องเคารพเขา เราแค่เพิ่มเติมสิ่งหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีทำให้ครอบครัวเนี่ยได้มีการพูดคุยมากขึ้น แล้วก็ผู้ป่วยเองก็ได้รับยาที่ครบจำนวนมากขึ้น
นักศึกษาแต่ละคนก็สามารถใช้ความรู้ที่ตัวเองมีความสามารถที่ตัวเองมีในการเรียนรู้ของกระบวนการหลาย ๆ วิชาชีพได้ในกิจกรรมนี้ค่ะ
จริงค่ะ ทีมเราเป็นทีมเวิร์ก
อุ้ยเอาอะไรมา work ค่ะอาจารย์
Life not balance ค่ะ
เหตุการณ์อะไรหรอครับ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย success นะครับ คนไข้รู้ญาติรู้เจ้าหน้าที่ไม่รู้ครับ